ล่าสุดค่ะพี่น้องขาคุณแพรวพราวแสงทองได้รับการผ่าตัดด่วนด่วนเลยไปเมื่อวานนี้นะคะก่อนสิไปหนามาหลังพี่น้องขาขอกราบสวัสดี FC แฟนคลับ มิตรรักแฟนหมอลำแล้วก็กราบสวัสดี FC แฟนคลับคุณแพรวพราวแสงทองด้วยนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องคะที่คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้รับการผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลคลินิกใหญ่นะคะคลินิกหนึ่งนะที่ไหนยังไงเนาะมือนี้นะคะสาวไอซิมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังค่ะพี่น้องคะขออนุญาตนะคะ เพจหมอลำแพรวพราวแสงทองด้วยเนาะสาวไอซิเปิดคลิปนี่แหละค่ะสู่พี่สู่น้องเบิ่งค่ะ เป็นคลิปคุณหมอนะคะ คุณหมอนาตยาที่ได้ทำการผ่าตัดคุณแพรวพราวแสงทอง ผ่าตัดเรื่องอะไรวะติพี่น้อง ผ่าตัดจมูกนั่นเองค่ะนี่ค่ะพี่น้องคะจมูกใหม่คุณแพรวพราวแสงทองสวยปังมาก slope พุ่งมากพี่น้องคะสวยมากนะคะ ที่บอกว่าเราได้รับการผ่าตัดก็คือผ่าตัดทำจมูก ผ่าตัดศัลยกรรมนะคะ เปลี่ยนรูปหน้าใหม่นั่นเองพี่น้องคะนี่แหละค่ะพี่น้องสาวไอก็มาอัปเดตเรื่องราวดีๆของคุณแพรวพราวแสงทอง หลังจากเมื่อวานเนี่ยละได้ฤกษ์งามยามดีเนาะไปอัพลุคนะคะ เปลี่ยนทรงจมูกใหม่ที่ Masterpiece ซึ่ง Masterpiece เนี่ยค่ะพี่น้องคะเป็นคลินิกใหญ่ แล้วก็คลินิกดังนะคะคลินิกหนึ่งเนาะไม่ว่าจะเป็นนะคะอินฟลูเอนเซอร์นะคะพวกบล็อกเกอร์ดารานะคะ ดาว TikTok ต่างๆ และหลายคนเนี่ยไปทำกับ Masterpiece สาวไอเองนะคะก็มีคนรอบตัวใกล้ๆตัวที่เคยเห็นเนาะไปทำจมูกผ่าตัดนะคะ เปลี่ยนรูปจมูกเปลี่ยนรูปทรงที่โรงพยาบาลนะคะ Masterpiece ซึ่งพี่น้องขาจะบอกว่าอันบ่ได้รีวิวหรือบ่ได้ค่าโฆษณาหยังนะคะ พี่น้องคะแต่เราเห็นว่าหลายๆคนที่ทำมาแล้ว สวยทุกคน สวยปังแล้วก็จึ้งจึ้งมากค่ะพี่น้องขาจมูกเนี่ยสวยพุ่งเป็นธรรมชาติแล้วเราก็เลือกทรงได้จากคุณหมอเนาะแล้วก็ไปปรึกษาแล้วก็ไปเลือกคุณหมอเอาซึ่งในคลินิกเนี่ยก็มีคุณหมอหลายคนเนาะครั้งนี้นะคะพี่น้องขาคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ได้มีการอัพนะคะเปลี่ยนทรงจมูกใหม่เรียกว่าเป็นการอัพความสวยแล้วก็อัพโหงวเฮ้งนั่นเอง ปกติแล้วงานคุณแพรวพราวหลายอยู่แล้ว อัพจมูกใหม่ครั้งนี้บ่แน่ค่ะ งานใหม่นะคะอาจจะมีเพิ่มเข้ามาล้นมือมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นได้เนาะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะสำหรับเรื่องโหงวเฮ้งเนี่ยอันดับแรกนะคะ เรื่องที่เราต้องเชื่อเลยก็คือเรื่องความสวย สิ่งที่เราเห็นด้วยตาเปล่าค่ะ คุณแพรวพราวสวยขึ้นแน่นอน เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นบ่คะเห็นรูปทรงจมูกของคุณแพรวพราวบ่ ตอนนี้ก็เพิ่งผ่าตัดเสร็จใหม่เนาะจากคลิปเมื่อกี้ค่ะ ก็ยังมีอาการแบบบวมช้ำอยู่นิดหน่อยไม่ได้บวมมาก แต่ก็ยังไม่ได้เห็นรูปทรงแบบที่แท้จริง รอเวลานะคะที่เขาเข้าที่แล้วนะคะพอเข้าที่แล้วเนี่ยสาวไอเดาเลยว่าสวยมากแน่นอนและจะสร้างความมั่นใจให้กับคุณแพรวพราวนะคะ ไปทำงานเนี่ยสวยอยู่แล้วปังอยู่แล้ว ก็ยิ่งมั่นใจยิ่งปังมากขึ้น งานที่ล้นมืออยู่แล้วเนี่ยก็จะล้นมือมากขึ้นแน่นอนค่ะพี่น้องคะก่อนหน้านี้เนาะหลายๆคนก็คงสิสงสัยว่าเป็นหยังแต่กี้แต่ก่อนคือบ่เฮ็ดคือเพิ่งมาเฮ็ดเนาะก่อนหน้านี้ก็คือว่าล่ะค่ะพี่น้องคะคุณแพรวพราวแสงทองงานเยอะมากเนาะงานบ่ว่าสิเป็นคอนเสิร์ตในไทยคอนเสิร์ตต่างประเทศที่ไป on tour ยุโรปเพิ่งจบลงเนาะอีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ท้องลูก2คนติดๆกัน ไม่ว่าจะเป็นน้องโตเกียวแล้วก็น้องนาริตะนะคะท้องน้องนาริตะก่อนเนาะจังมาท้องน้องโตเกียวเนี่ยก็แต่ละคนนะพี่น้องก็ใช้เวลาปีหนึ่งกว่าสินั่นแหละค่ะเข้าที่เข้าทางทุกอย่างลูกก็ต้องกินนมกว่าสิใหญ่พอนะคะทุกอย่างมันลงตัวแล้วได้เวลาแล้วกับการเปลี่ยนรูปโฉมใหม่วันนี้นะคะคุณแพรวพราวแสงทองเลยได้ตัดสินใจเนี่ยแหละค่ะไปอัพทรงจมูกใหม่ที่ Masterpiece แล้วก็ได้มาอัปเดตอยู่ด้วยค่ะพี่น้องคะเนี่ยนะขออนุญาตนะคะอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟัง
สวัสดีค่ะพี่น้องอัปเดตนะคะจมูกทำเสร็จ วันนี้ประมาณผ่าตัดประมาณ5 ชั่วโมงนะคะ ที่มาสเตอร์พีซนะคะมาสเตอร์พีซคุณหมอน่ารักมากเนี่ยเห็นไหมไม่ช้ำเลย คุณหมอนาตยาหรือว่าคุณหมอตุ๊กนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณหมอ คุณหมอน่ารักมาก คุณหมอเป็น FC ด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ดาวขอบคุณพี่ดาวมาสเตอร์พีซขอบคุณแม่ฝ้ายนะคะ กินข้าวกินยาแล้วนะคะ ที่เขากินยาแล้วกสินอนมาที่นี่เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะบวมหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้ไม่บวมเลยนะคะเลิศมากเลยอันนี้ให้ดูนะคะ ตื่นเต้นมาก <laughs> อยากหายแล้วอยากหาย
อ่ะคุณแพรวพราวก็มาอัปเดตนะคะว่าตอนนี้นะคะเพิ่งผ่าตัดเสร็จนะคะแล้วก็มีอาการบวมอยู่แล้วก็เนี่ยไปผ่าตัดที่ Masterpiece คุณหมอนาตยาเองเนี่ยก็เป็น FC แฟนคลับคุณแพรวพราวแสงทองเช่นเดียวกันนะคะซึ่งนะคะอย่างที่บอกค่ะพี่น้องคะรับรองได้เลยว่าหลังจากที่จมูกเข้าที่แกะเฟือกออกแล้วเนี่ยรับรองได้เลยว่างานเข้าคุณแพรวพราวรัวๆแน่นะคะก็คืองานนี่แหละที่ล้นมืออยู่แล้วมันก็จะมากขึ้นตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะอันนี้แหละคอนเสิร์ตนะคะงานหมอลำต่างๆเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วไหนจะมีการไลฟ์สดผลิตภัณฑ์ของตัวเองแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับหลายๆแบรนด์นี่พี่น้องขาไปทำจมูกครั้งนี้ที่ Masterpiece เนี่ยก็ไม่รู้ว่าคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยไปทำจมูกที่ Masterpiece เนี่ยคลินิกชื่อดังของเมืองไทยเนี่ย ไปรีวิวให้เขาหรือเปล่า หรือว่าไปทำแล้วก็มาบอกต่อเนาะ มาบอกต่อแล้วก็มาอัปเดตความสวยสู่พี่สู่น้องฟัง เพราะว่าช่วงนี้สาวไอก็แอบเห็นว่างานพรีเซนเตอร์ของคุณแพรวพราวเนี่ยเข้ารัวๆนะ บ่แน่ใจนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ก็จะมีคลิปรีวิวนะคะ แบรนด์สกอตเนาะ ที่อยู่ในเพจของเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่านะคะ รีวิวแบรนด์สกอตเนี่ยช่วงนี้นะทำงานเยอะ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ช่วงนี้ คุณแพรวพราวถ้าสังเกตเนาะ เป็นคุณแม่ที่ทำงานเยอะมาก ไหนจะเลี้ยงลูก ไหนจะงานหมอลำ คอนเสิร์ตในไทย คอนเสิร์ตต่างประเทศ ไลฟ์สดขายผลิตภัณฑ์ของตัวเอง เป็นพรีเซนเตอร์ จิปาถะหลายๆอย่างเยอะมาก เอาเวลาไหนไปนอนก่อน แต่นะคะ ที่เราสังเกตได้ว่าหนึ่งนะ ความออร่า ความเปล่งปลั่ง ความสวย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวนะคะ แล้วก็เรื่องของหน้าตาที่สดใส หรือรูปร่าง รูปร่างที่ดี หุ่นที่ดีอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแหละ เนี่ยแหละค่ะ เป็นพี่น้องค่ะ ทำให้คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ย งานเข้ารัวๆเนาะ บ่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ไหนก็จับจอง ยิ่งคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยมี FC แฟนคลับชื่นชมอยู่แล้ว รักมากอยู่แล้ว ก็ทำให้แบรนด์หลายๆแบรนด์เนี่ยมองเห็นนะคะ คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยแหละ เหมาะกับการเป็นพรีเซนเตอร์ สาวไอก็แอบเห็นเด้เนี่ย ล่าสุดเนี่ยลงไปทาขี้ตาแห่เนี่ย ทารักแร้เนี่ย แบรนด์หนึ่งเนี่ยค่ะ ไปเบิ่งในเพจหมอลำแพรวพราวแสงทองได้เนาะว่าเพิ่นรีวิวอีหยังนะคะ โตอันทาขี้ตาแห่นี่มันคือของอีหยัง สามารถนะคะไปดูที่เพจหมอลำแพรวพราวแสงทองได้เนาะ อ่ะ พี่น้องขา สำหรับมื้อนี้นะคะ สาวไอก็ขออวยพรให้คุณแพรวพราวแสงทองนะ หายเร็วๆนะคะ ไม่ช้ำ ไม่บวม ไม่มีอาการอะไรแทรกซ้อน ออกมาปังๆ สวยอยู่แล้วก็ให้สวยมากขึ้น รวยอยู่แล้วก็ให้รวยยิ่งขึ้น รับมือรับงานนะคะ เข้ารัวๆนะ หลังจากนี้ อ่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สำหรับมื้อนี้นะคะ สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ มื้อหน้าพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ